ถ้าเกิดขับรถอยู่ดีๆ แล้วไปชนคันข้างหน้า แต่ว่าค่าซ่อม สาม ล้าน ประกันของเราจะคุ้มครองไหม มาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวหน้าตารางกรมธรรม์ให้ดูนะครับ แล้วก็ดูความคุ้มครองในส่วนต่างๆนะ ว่าถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุแบบในข่าวนะ ผมเพิ่งไปดูมานะครับ แล้วตกใจนะ ค่าซ่อมเยอะมากนะครับ เรามาดูกันว่าถ้าสมมุติว่าเรามีประกันอยู่นะครับ แล้วเราจะดูตรงไหนนะ ว่าค่าซ่อมของเราเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับอ่ะมาดูกัน อันนี้เป็นกรมธรรม์ประกันชั้นหนึ่งนะครับ ประกันชั้นหนึ่งนะ ของกรุงเทพประกันภัยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยหน้าตารางกรมธรรม์นะครับเขาก็จะมีแบ่งออกเป็น สาม ช่องนะครับ คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือจะแจ้งชื่อผู้เอาประกันนะครับ ในส่วนของตัวชื่อรายละเอียดนะครับ แล้วก็ประเภทในการซ่อมนะ อันนี้เป็นประเภทหนึ่งซ่อมอู่นะครับ ของกรุงเทพประกันภัยนะครับเขาจะมีบริษัทบอกไว้เรียบร้อยนะ แล้วเป็นข้อมูลของตัวรถยนต์นะครับ อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวความรับผิดชอบต่อบุคคลภายนอกนะครับ ตรงนี้นะครับให้มาดูกันนะครับ ในกรณีถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุนะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูชัดๆเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวซ่อมบุคคลภายนอกนะครับ หรือว่าดูแลในส่วนของตัวบุคคลภายนอกนะ จะแยกออกเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือชีวิตร่างกายอนามัยนะครับ เฉพาะส่วนเกินวงเงินสูงสุดตามพรบนะครับ ก็คือ หนึ่ง ล้านบาทต่อคน สิบ ล้านบาทต่อครั้งนะครับ ในกรณีที่เกิดเหตุหลายๆคนมากกว่า สิบ คน หรือว่ามากกว่า สิบ ล้านก็จะเป็นเฉลี่ยไปนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็คือความเสียหายต่อทรัพย์สินนะครับ ในกรณีที่เราขับรถไปนะครับ มีประกันของตัวเอง ประกันยังไม่หมดอายุนะครับ ก็ไปเกิดเหตุชนคันข้างหน้านะครับ แบบในข่าวนะ ของรถผมเองนะครับ ก็จะคุ้มครองความทรัพย์สินต่อเอ่อความเสียหายต่อทรัพย์สินบุคคลภายนอกอยู่ที่ ห้า ล้านบาทนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้ามีประกันอยู่นะครับ ค่าซ่อมแพงก็ไม่ต้องกลัวนะครับ อันนี้ถ้าเป็นตามข่าวเนี่ยก็คือยังคุ้มครองอยู่เนาะ แล้วก็ไม่มีค่าค่าค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ ตรงนี้ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรถยนต์เสียหายไฟไหม้นะครับ ก็เป็นของเราเองนะ ตรงนี้เนี่ยของเราจะคุ้มครองรถเรานะครับ ซ่อมซ่อมเรานะครับ แล้วก็คุ้มครองรถหายไฟไหม้อยู่ที่ สามแสนสองหมื่น นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวความคุ้มครองตามเอกสารแนบท้ายนะครับ ก็จะเป็นพวกประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะครับ ประกันตัวผู้ขับขี่นะครับ ก็เป็นตรงนี้นะ ถามว่ามีประกันดีไหม ผมว่าดีนะครับ แต่ว่าใครๆก็เอ่อมองว่าเอ๊ะถ้าทำประกันมันแพงนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุแล้วค่าเสียหายขนาดนั้นนะครับ ประกันชั้นหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะคุ้มครองนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอต่อไปนะครับ ผมจะมาแนะนำว่าถ้าในกรณีที่เราไปซื้อออนไลน์นะ เราจะดูข้อมูลตรงนี้จากตรงไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สวัสดีครับ